สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนทุกผม วันนี้นะครับอยู่กับอัปเดตของใส่เดือนสิงหาณปีปัจจุบันกันนะครับผม สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะสำหรับเดือนนี้ไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นจะให้ดูที่ status ก่อนนะครับ status โดยรวมเนี่ยนะครับถ้าเป็นเลข damage ครับ เอ ที เค จะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย เนาะอ่ะดูเลขรวมก่อนได้อ่าเลขแดงเนี่ยนะครับอ่าถ้าเป็นภาคนี้ Attack Ability น่าจะถูกเรียกว่าเลขแดงได้แล้วนะครับเลขแดงเนี่ยก็คือ สี่แสนห้าหมื่น นะครับเกือบเกือบ สี่แสนหกหมื่น นะครับแล้วก็ตัวของ Attack Rate ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ตัวของ Crit Rate อาจจะอยู่ที่ หกสิบแปดทับเจ็ดสิบสี่ นะครับแล้วก็มีติด พี วี อี ด้วยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็คือ เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสี่ อะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวของ Critical Damage ครับจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ Sword Amp ครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ Accuracy ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เนาะแล้วก็ตัวของ Penetration ครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับอ่ะ Final Damage Increase นะครับคือ Increase เลยอ่ะผมไม่มีนะครับผมมีตัวของ พี วี อี สองเปอร์นะครับอ่าตัวของ stat ป้องกันนะครับ stat ป้องกันเนี่ยถ้าเป็นเลขฟ้านะครับตอนนี้จะอยู่ที่เอ่อเกือบเกือบสามแสนนะครับมันจะเป็น สองแสนเก้าหมื่น อีกนิดนึงมา สามแสน ตีว่า สามแสน แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวของพลังป้องกันเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวของอ่า Def Rate ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือยืนเมืองเนาะอ่ายืนเมืองจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มี Evasion แล้วก็มี Evasion อยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับมี Damage Reduce ครับอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบแปด นะครับอืมมีปฏิเสธเจาะเกาะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม นะครับอ่าดูดเลือดอะไรพวกนี้เหมือนเดิมถามว่าทำไม stat บางอย่างมันดูลดลงเออเป็นเพราะว่าตอนที่เปิดของใส่รอบอื่นๆอ่ะผมมักจะกดยา จี เอ็ม ค้างไว้แต่ณปัจจุบันรอบเนี้ยคือยา จี เอ็ม มันหมดพอดีนะครับก็เลยขี้เกียจกดทุกคนก็ปล่อยมันหมดไปเนาะจะได้ดู status จริงๆด้วยเวลาที่ไม่กดยาไม่กดอะไรนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะถ้ากดยาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นยา จี สอง ยา จี สาม ขึ้นไปยังไง def rate ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน แน่นอนนะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดูของข้างในนะครับของข้างในเนี่ยผมบอกเลยว่าณเดือนนี้อัพของเยอะมากนะครับอัพของเยอะมากเอาเรียกว่าหมดจริงๆเลยหมดแบบไม่เหลืออะไรเลยดีกว่านะครับเรามาดูของดั้งเดิมกันก่อนนะครับ Blader ครับมีคนถามมาเยอะครับพี่หูหลบดีหรือเปล่าหูหลบดีครับแต่ใช้ได้เฉพาะ พี วี พี หรือคือการที่คุณตีคนนั่นเองนะครับมันไม่เหมาะเลยกับการที่เอาไปลงดันถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปลงดันแล้วคุณต้องการพลิ้วด้วยแนะนำหูมังกรที่ติดออฟดูดเลือดนะครับอ่าหูมังกรได้ def rate เนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามีจังหวะบอสหัก mana เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับคุณจะต้องสลับเปลี่ยนเป็นหูแวมหนึ่งข้างเพราะฉะนั้นมันจะไปจะต้องใช้ทั้งมังกรสองข้างและหูแวมหนึ่งข้างเอาไว้สลับกัน นะครับหรือว่าคุณจะใส่สลับกันอย่างนี้ขี้เกียจเปลี่ยนก็แล้วแต่ส่วนตัวแอดเนี่ยมีสลับอยู่ตรงนี้ อ่าประมาณนี้ นะครับอย่างที่สองนะครับคือกำไลเจาะเกราะแน่นอนครับอันนี้เพิ่งได้มาใหม่เนาะจะเป็นคีเจ็ด เอ็ม หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อคีเจ็ด เอ็ม สี่นะครับหลักๆก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยขาดตัวของ critical damage ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยหาไปตัว critical damage มากกว่านะครับประมาณนั้นอ่ะหัวครับแน่นอนครับ rate ยี่สิบหก นะครับ เอ็กซ์ ห้า ดี วาย หก นะครับตีแหกทุกคนปกติมันจะเป็น ดี วาย แปด ใช่ไหมแต่นี่ตีแหก นะครับเดี๋ยวค่อยไปซ่อมเดือนหน้าแล้วกันนะครับตอนนี้หมดแล้ว นะครับสร้อยครับยังเป็นอันเดิมครับยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่เจออันถูกใจนะครับ อ่ะชามนะครับบวกสิบอันเดิมนะครับ Effector เซตแปดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีติดเก้ามาหนึ่งนะตีบวกติดมานะครับอ่าแล้วก็ตัวของมอเตอร์ไซค์ครับเป็น พี ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม เก้า rate สี่นะครับ เอ็กซ์ หก ดี วาย สิบ นะครับนี่คือสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาเพราะปกติมันไม่ติดใช่ไหมแต่เดือนนี้มันติดให้แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ขึ้นไปถึง ดี วาย สิบ เลยนะครับอ่ะเครื่องประดับจะเป็นประมาณนี้สำหรับคุมไดเฟรมนะครับเข็มขัดเนาะขนทองขนดำแล้วก็ตัวของบรูคนะครับบรูคก็จะเป็นปฏิเสธเจาะเกาะสามสิบคริสี่นะครับเคออสเจ็ด ประมาณนี้นะครับเสื้อนะครับจะเป็น แม็ก เจ็ด เอ็ม สิบ นะครับ เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ตัวของ ดี วาย เจ็ด นะครับผมตัวนี้กะว่าจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวมันดูก่อนเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนเสื้อจะต้องทำมอเตอร์ไซค์ให้เสร็จด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันอีกยาวๆเลยนะครับมือนะครับเป็นมือ Max เอ็ม เอ็ม เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ ห้า นะครับ ดี วาย สิบ เรียบร้อยนะครับส่วนรองเท้านะครับจะเป็นรองเท้า เอ็ม สาม ลูนะครับ เอ็กซ์ หก นะครับ ดี วาย เจ็ด เนาะ อาแหวนครับ Chaos เจ็ด ทั้งหมด เทมปัสนะครับ Awake Thailand นะครับ Ring of Luck สาม แล้วก็ตัวของ Critical Ring บวกสองนะครับอาวุธนะครับผม Demonite บวกสิบห้านะครับนี่คืออาวุธ end game ที่สุดแล้วนะ patch ปัจจุบันตอนนี้ไม่มีอาวุธไหนแรงกว่าชิ้นนี้เพราะฉะนั้นต้องถามนะจ๊ะว่ามันแรงไหมนี่คือแรงที่สุดแล้ว นะครับนี่คือแรงที่สุดในเกมนะครับอ่ะก็ที่ได้มาเนาะก็จะมีแอมติดรูมานะครับไป off ตัวของคลีมานะครับคราฟเป็นแอมนะครับผมผมไม่ซีเรียสเลยอาวุธ end game ขนาดนี้แอมก็ได้คีก็ได้แรงเหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ เจ็ด ดี วาย สิบ เรียกว่าโคตรเสร็จนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าไปต่อกว่านี้แพงแน่นอนนะเพราะนั้นหยุดไว้แค่นี้อีกยาวนะครับอีกข้างหนึงนะครับเหมือนกันเอาเป็นแอม นะครับทุกคนเอาเป็นแอมข้างนี้เป็นแอมสิบเอ็ดเนาะข้างนี้เป็น สิบสาม ถามว่าทำไมครับไอ้ข้างนี้ boost ไม่เสร็จ <laughs> เออ หมดตู้แล้วนะครับทุกคนมันก็ยัง boost ไม่เสร็จอ่าแล้วก็แน่นอนครับออฟเป็น critical damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เอ็กซ์ เจ็ด เหมือนกัน ดี วาย สิบ นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะ costume มั่งนะครับ costume เป็น max สองเจาะหนึ่งนะครับอีกอันหนึงจะเป็น Ignore Resist Rate นะครับสามเปอร์อันนี้สวยแล้วนะครับแล้วก็ตัวของปีกนะครับก็จะเป็นเจาะสิบห้า เอ็ม สี่ นะครับแล้วก็ติด Chaos อัปเกรดมาสี่ขั้นนะครับประมาณนี้อื่นๆครับมีลูกบาศก์ Silver นะครับอ่าอันนี้คือแอดต่อได้ตลอดอยู่แล้วเนาะอันนี้มันจะต่อรอบละ สามพัน เพชรนะครับแล้วก็มีลูกบาศก์ ruby นะครับอ่ามีลูกบาศก์ ruby ด้วยนะครับต่อเหมือนกันนะครับเจ็ดวันโดนเซตหนึ่งก็ หกพัน นะครับหก หกพัน Force Gem นะครับประมาณนี้นี่คือของใส่เนาะอ่ะทีนี้ไปดูข้างในกันบ้าง นะครับอ่าปีกเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่เลเวลหกสิบเจ็ดนะครับขั้นสุดท้ายนะทุกคนขั้น unique นะครับซึ่ง skill ปีกเนี่ยผมอัพมาทาง war อย่างที่บอกกันนะเพราะว่ามันได้พวกเพเนมันได้พวกกัน suppression นะครับคุณก็เห็นแล้วว่าบอสหรือว่าไม่ได้หรือว่าแม้แต่กระทั่งคนเนี่ยผมบอกเลยว่าทำสถานะดีขึ้นเยอะหลังจากที่แก้ bug มันแล้วนะครับเพราะนั้นฝั่งนี้ดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้ ส่วนตัวของ Overlord นะครับ Overlord เนี่ยก็อัพไปตามๆนี้แหละนะครับทุกคนพอเราจบหน้าโจมตีเสร็จก็มาต่อหน้าป้องกันอันนี้คือเสร็จสำหรับ Overlord ขั้นแรกเดี๋ยวพอ Overlord สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับตัวของ Overlord นะครับตัวของ Merit เนี่ยนะครับด้วยความที่คาบาวเนี่ยแอดไม่ค่อยลง war อันนี้พูดตรงว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยจะบอกว่าภาคนี้ยังไม่เคยลง war ดีกว่านะเออเพราะนั้นเนี่ยอืมมันไม่ค่อยไปไหนแล้วครับสำหรับตัวของ Merit มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ทำ Merit ได้เนี่ยผมว่าหลบอะถึงได้ไม่ยากหรอกนะครับประมาณนั้น อ่ะแล้วก็ตัวของสมุดเนี่ยขอข้ามแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเก็บเยอะนะครับเก็บไปเยอะสำหรับ ถ้าเป็นภาคนี้ผมเก็บเยอะมากกว่าภาคก่อนเยอะนะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีพวก stat อะไรนี้ที่พอแบบจะฟัดจะเหวี่ยงกับตัวของเอ่อ dungeon ระดับสูงๆได้นั่นเองนะครับอ่ะสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็เป็น max สามเหมือนเดิมครับมันรี max สี่ไม่ออกทุกคนพยายามแล้วแต่ว่าไม่รีไม่ออกจริง นะครับมันก็เลยอยู่ประมาณนี้ อืมมันมันก็เลยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละหน้าสองก็ยังไม่ค่อยเสร็จครับหน้าสามก็พอได้นะครับอ่าหน้าสามเนี่ยคือเหลือจิ้มรูเรียวแล้วนะครับ หน้าสองเนี่ยจริงๆมันเริ่มจิ้มรูรีได้แล้วนะเพราะว่ามันมีทั้ง M มีทั้งคลีเนาะจริงๆมันเริ่มจิ้มรูรีไปหาพวกเพเนไปหาพวกอะไรพวกนี้มันก็พอได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารีรวมเนี่ยน่าจะทำไม่ได้แล้วนะครับต้องแบบหารีชมพูมาจิ้มรูเอาเนาะแต่คงต้องเคลียร์หน้าแรกให้เสร็จก่อนนะเพราะว่ามันต้องได้ max สี่นะครับในการคำนวณของแอดนะประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะโซเนี่ยยังไม่ได้เริ่มทำด้วยซ้ำนะครับติดตั้งไว้อันเดียวเองเนาะเนี่ยจะเป็นโซเวลสามบวกสิบสองเนาะเนี่ยติดตั้งไว้อันเดียวเองถามว่ามีโซเตรียมพร้อมมาหรือยังมีแล้วนะครับแต่ว่าคืองบมันไม่พอทุกคนเดี๋ยวรอตีต่อนะครับสำหรับเดือนหน้าแล้วกันนะครับสำหรับอัพโซอัพอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า จะ ไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ Liberation Effect เราจะได้ใช้หรือเปล่านะสำหรับดันเก่งๆนะผมโอเคครับก็อัปเดตของใส่รอบนี้มีเท่านี้เลยผมบอกเลยว่าแค่ดาบสองเล่มกับการกด ดี วาย ดาบสองเล่มมอเตอร์ไซค์กูก็หมดตูดแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือสุดจริงๆเท่าที่ทำแล้วเดือนนี้เนี่ยผมว่าโดนไม่ต่ำกว่าครึ่งหมื่น นะครับสำหรับทำดาบสองเล่มโอเคครับก็ถ้าใครสงสัยอะไรผมไม่ลงมาถามได้นะครับเดี๋ยวน่าจะเริ่มเปิดซีรีส์ใหม่ก็คืองบน้อยนะครับอยากลองทำในภาคนี้ดูบ้างว่างบน้อยเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมแน่นอนว่าเดี๋ยวมีพี่ที่เขาเล่นงบน้อยมาเป็นคอยไกด์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามได้เลยนะในช่องหลักนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน